สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อขนมปังนะคะ มีงาพวกธัญพืชนะหอมมากขนมปังตัวนี้ ซื้อมา4ชิ้นนะคะ แล้วก็จะหั่นใส่ช่องฟิตเอาไว้ นี่นะคะส้มโอ แล้วก็จะเป็นอองดีฟนะคะ เป็นกล้วย เป็นแตงกวา สลัดพริกแค่นี้นะคะ การเป็นอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ที่ทำสลัดกินค่ะ ก็จะมีมะนาว ไข่เราก็ต้องตุนไว้นะคะ ช่วงนี้ไข่บางที่มันขาดตลาดไม่มีขาย ก็จะเป็นมะนาวนะคะ เยอะที่สุดเลยจ้า ในตู้ก็มีอีกนะ คือในตู้ก็มีอีกอะ ซื้อมาทำอะไร อันนี้มันฝรั่งทอดนะคะ มีแป้งแล้วก็จะมีเกลือ มีคนอร์ มีพริกไทยนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดขนมปังนะคะ เก็บไว้ในช่องฟิต 3ใช่ไหมเชอ 3มันใหญ่ไปไหมเนี่ย เอาเนี่ยไอตัดสมอ เอาเนี่ยไปกินก่อน ยูจะกินข้าวต้มยำหรือว่าจะกิน ปมเดอแต่ มีข้าว เอาข้าวต้มยำไปทาวาย แล้วก็กินปมเดอแต่ เฟิร์ส หรือว่าไง หรือว่าเอาข้าวกับปลา แล้วยูจะกินอะไรเฟิร์ส ยูก็ไปกินดิ จะกินอะไรก่อนก็กินไปเลย ไม่ต้องมาให้ไอจัดให้ อยากกินอะไรก็ไปตักกินเลย มีข้าวมีอะไรเนี่ย เอากินกาแฟอีกแล้ว อุ๊ย มันเห็นอะไรอ่ะ อ๋อ เห็นมือ เดี๋ยวค่อยตัด ขนมปังอยู่นี่ เดี๋ยวต้อง มันแข็งไปไหมเนี่ย แต่หอมมากเลย แล้วองดิฟทำไมซื้องั้นมาน่ะ นี่นะคะ เราตัดใส่ถุงหิ้วแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้กินนะคะ
On est inquiet pour la survie de la personne à court terme.
ลูกใหญ่ๆ
Voilà, c'est-à-dire que cette personne, enfin ces petits-enfants sont actuellement pris en charge et certainement En train d'être soignés sur une table d'opération entre les mains de chirurgiens.
Ah bah, très certainement. Moi, j'ai absolument confiance
อันนี้กินได้นี่ เขาว่าเฟยมันกินได้นะเธอ
d'autre part la réponse de la santé.
Non.
เหรอ ไม่เห็นคนไทยเขากินกันนะ
Un département comme
เอาไปลวกกินน้ำพริกอ่ะ
où les choses sont organisées, où les sapeurs-pompiers dans un premier
อยู่ต้องรู้ว่ามันอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ เราจะได้รู้ คลิปมันยาว